กลับเข้าสู่สนามในยกที่สามนะครับ นี่ขณะนี้ท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางบ้านก็ชมการถ่ายทอดสด จากกระเวทีมวยชั่วคราวเนี่ย วัดหนองแรดตำบลปากไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะ กับรายการมวย นี่การกระสมกับรายการฉลองศาลาการเปรียญนะ คนที่ที่สู้กันระหว่างทางด้านของกระชกไฟแดงในเพชรเมืองไผ่สองพรชัยจากกระสังบุรีรัมย์นะ นำกันในเพชรพนมทองสิทธิ์พนมทองนี่จากตำบลแดงมดอำเภอกาบเชิงสุรินทร์ ดูดูเข่าในครับ โหดมาเสียบแล้วเข่าซ้ายก็เพชรพนมทองนะ โอ้ยขวายัดไส้ไปอีกเพชรเมืองไผ่มีโต้ด้วยขวาเนี่ย ดูในครับ กดมาแล้วครับเสียบโอ้ยซ้าย
เพชรเมืองไผ่ก็ช่วงชกนี่เสียเปรียบ
ซ้ายคืน ซ้ายคืนอีกครับ
เพชรพนมทองก็สูงยาวได้ลอยได้ช่วง
ลูกหนักเข้ามาเลยครับ ใครยุบครับมีคำถามแล้วครับแบบนี้นะ ต่างฝ่ายต่างโดนนะ ซ้ายออกไปติด นี่ต่างฝ่ายต่างออกชิงแล้วเอาปัดขวามานะ ดูโอ้โหเอา เอาซ้ายครับแทงจิกไปเมื่อสักครู่ด้วยปลายเข่าแล้วกำลังท้องแหลมมากครับอีกเม็ดหนึ่งนะโอ้สามเม็ดนะครับ ชุดนี้โดนสี่เม็ดนะครับเพชรเมืองไผ่โดนไปนะ อ้าว
มากันกันนะแล้วก็แทงด้วยเข่าซ้าย
ห้าเม็ดครับชุดนี้นะฮะ
ซ้ายครับซ้ายมาล้วนๆนะครับเข่าของเพชรพนมทอง
ดู ดูว่าน้องไม่กลัวพี่นะครับอย่างนี้นะฮะ ถ้าน้องไม่กลัวนี่ สนุกนะครับอ้าวเขาไปจิ้มลำตัวครับเพชรเมืองไผ่นะ นี่โดนเขาซ้ายครับ ขวางหน้าครับไล่แขนอ้าวตีไม่ได้กับการ จับแยกมาครับ นี่กรรมการสมเพียรชัยสุวรรณครับบนเวที หรืออดีตนักชกชื่อดังครับอ่างศิลาชุมแพทัวร์โอ้ยเอาโดนแข้งขวาเข้าซ้ายครับสับศอกสับคืนเสียบเท้า เร่งขึ้นมาในทางด้านของเพชรพนมทองนะ
เดือดก็เสียทองแดงพร้อมแจก
พร้อมนะฮะ
เดือดคู่ละสองพันบาท
นี่ร้อน
ชกนะครับ
ร้อนเงินอยากจะแจกแล้วครับตอนนี้นะ จบยกที่สามนะครับไปพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับยกสี่นะครับ สมเพียรชัยสุวรรณครับบนเวทีหรืออดีตนักชกชื่อดังนะ อ่างศิลาชุมแพทัวร์ครับกรรมการผู้ตัดสินนะอ้าวอย่างนี้สนุกนะครับออกแต่ละเม็ดแต่ละดอกในน้ำกระจายนะ ใส่กันเข้าไปนะเสียบเข่าในขวางหน้าอ้าวปากหลักสู้เขาแล้วนะของเพชรเมืองไทยนะ ในเมื่อมันหนีไม่ได้ก็ต้องสู้กันแล้วกากบาทนะครับทางด้านของเพชรพนมทองตีได้ไหมอ้าว ลูกชุดนี้ไม่ได้ครับ แยกก่อนน้องครับแยกก่อน แยกปล่อยมือแล้วไปสู้กันต่อนะฮะ ขยับเข้าไปอีกครับโดนแข้งขวานะฮะ ขวาหลุด
ยังโต้ไม่ได้ครับเพชรเมืองไผ่พยายามแล้ว
โอ้โห
ปล่อยหมัดขวานะ
หมัดหมัดขวาเมื่อสักครู่นี้น่าเกลียดนะครับ
อ้าว
อ้าวโดนนี่ครับโดนศอกครับ
โอ้ ศอกขวา
อ่า
ศอกเริ่มทำงานนะ
เริ่มเริ่มโดนเหมือนกันครับทางด้านของเพชรพนมทองนะฮะ
เอาละเอาละ ขอทีเดียว แต่ท่านของเพชรเมืองทองก็รวบ
อือหือ
ล็อกนี่ไล่ขา
โอ้ ถ้า
ล็อกคอไว้เลยครับ
ถ้าโดนลงไปหล่นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเลยฮะ
มันก็ไม่แน่ครับถ้าโดนจังๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นี่มวยไทยไก่เดือยหมัดมวยเหมือนกับกล้วยปิ้งนะฮะ เขาบอกว่าผล หนทางพิสูจน์มากันเวลาพิสูจน์ผลงานนะฮะ แบบนี้ ใกล้เชือกโดนไปเข่าในกรรมการแยกครับ
มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยครับมีกันเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ใส่กันเต็มที่เดินให้สุดหยุดที่เสียงระฆัง
อ่า
หน้าที่ของเราคือต้องปล่อยอาวุธออกกันเน้นๆออกกันให้หนักๆเยอะๆไปเลยครับ
ดูครับเออครับชุดนี้ ต่อไปจากนี้อ้าวหลุดไปอ้าวดันเข้ามา ดันเข้ามา เออครับ เกือบพุ่งลงเวทีไปนะฮะ ยังดีที่กรรมการของเราเป็น super save นะ นี่ผู้ตัดสินวันนี้เราใช้ก็ทีมงานของเพชรพนมรุ้งนะ โดยการนำทีมของอดีตนักชกชื่อดังกับก้องศึกโสรพินนะ เก่าหรือกรรมการจตุรงค์ประประโคนครับ นี่ประธานเทคนิคเนี่ยที่เห็นอยู่ในกล้องในหันหลังนี่นะ
วันที่สองมิถุนายนก็ที่บ้านดินแดงตำบลเป็นสุขจอมพระกรรมการที่นี่แหละครับจอมปรี
อ่าต้องต้องศึก
ที่บ้านดินแดง
ต้องศึกลองหันหน้ามาทางนี้หน่อยดิ
สอง สองมิถุนายน
เอฟ ซี อยากจะเห็นหน้านะหันหน้าเข้ากล้องหน่อยนะ
อ่า อ้าวกระทุ้ง เล็บล็อกและตี อ่ากดแขนแล้วก็ตีเข่าซ้ายมา เพชรพนมทอง ลูกชายของโกวิทจากพี่ไม้
อ่า
อ้าวเตะ
โอ้โห
โอ้กระทุ้งเสียบ
โอ้ย อ่ะ
ดันกด
แยก หมดยกที่สี่กลับไปพักพนมรุ้งพักจังหวัดสุรินทร์นะ ก็ไปทีครับยกที่ห้ายกสุดท้ายเลย สู้กันระหว่างนักชกฝ่ายแดงนะนี่คือ เพชรเมืองไทยสองไทยเตะหนักต่อยแรงจากกระสังนะ วันนี้ยังต่อยไม่โดนนะอ้าวเข้าไปโดนต่อยน้ำบานอีกนะ นี่ครับน้องไม่กลัวพี่ โอ้แบบนี้ลำบากนะครับ หมัดศอกเท่านั้นครับเพชรเมืองไทยที่จะเปลี่ยนเกมแล้วพลิกสถานการณ์ได้นะ ก็ดูว่าในอาวุธเริ่มเบาเนี่ย
มาดีเหลือเกินครับทางด้านน้ำเงิน เพชรพนมทองวันนี้ ลูกๆครับ ยังไม่มีอาการแผ่วให้เห็นเลยครับ ต่อเนื่องอาวุธนี่หลากหลายครับ
มามาต่อยอย่างนี้นี่น่ากลัวมากนะแต่ด้านของเพชรพนมทอง
เพชรเมืองไทยก็พยายามสู้ครับงัดทั้งศอกทั้งหมัด ทั้งแข้งแล้วก็เข่าครับ
ก็ ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะทางด้านของ
จังหวะครับเมื่อนี่
เพชรเมืองไทยนะ แต่วันนี้นี่รุ่นน้องนี่ตั้งรับได้เหนียวเลยตั้งรับได้เหนียวแน่นนะ แล้วโอ้ยเลือดนี่ไหลซิบๆออกมาเป็นทางเหมือนกันนะ ทางด้านของเพชรพนมทองโดนอะไรไปโดนศอกหรือเปล่าเนี่ย ช่วงยกที่ห้า จบปลายยกนะ
ทีมเมืองโปรครับ มีบุญเย็นแล้วก็พนมทองมอบอะไรครับ คุยธนชัยเตรียมอะไรด้วยครับ จะได้ถ่ายภาพไว้ครับ ลงเฟซ ลงอินเทอร์เน็ตให้ทีมเมืองโปร
หมดยกครับ หมดยกที่ห้า ยกสุดท้ายนะครับ
แล้วก็มีแตกนะครับฝาก รอยศอกนี่ อ่าชนะครับทางด้านลูกชายของพนมทองลูกหลานจากบ้านของเจริญ ครับต่อยหมัดเข้าไปมวยใหม่ๆครับมวยจากบนนาบัว หมัดซ้ายอ้าวดูทองมีมีมีแข้งซ้ายครับล็อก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 จับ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 แล้วตีครับจับแล้วก็ตีนี่โอ้ยกดแล้วก็แทงเน้นๆนะฮะแทงซ้ายครับลูกเตีย
โอ้โห สวัสดีครับ ผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านครับ
เป็นแทงซ้ายเน้นๆ
เป็นมวยสร้างของพ่อเพชรสายชนดีอาจารย์
ครับมาชมมาที่
กวนอูไก่ยักษ์ถือบนเลยครับ
กับอำเภอบ้านกรวดครับมาติดตามกับศึกเรื่องเรื่องพันปีอำเภอบ้านกรวดครับบนเวทีนี่
นัดที่แล้วนี่ก็แพ้ครับ
สู้กันระหว่างจากนั้นของแดงนี่
วันนี้ต้องแจ้งเกิดให้ได้ครับ
แทนไทยสิทธิ์กวนอูน้ำเงินนะครับ
นัดที่แล้วนี่ก็
คือครับทางด้านของธนูทองสิทธิ์พนมทองนะครับ
ดี วันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับ
ยกยกแรกมานี่ ใส่กันสนุกนะครับท่านผู้ชมที่ ชมอยู่ทางไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะ ในขณะนี้ท่านกำลังติดตามไลฟ์สด จากเวทีมวย ในงานที่เรือพันปีประเพณีบ้านกรวดนะ บนเวทีที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการสู้ระหว่างกันนั้นของแดงนี่แทนใจ สิทธิ์กวนอูน้ำเงินธนูทองสิทธิ์พนมทองเนี่ย กรรมการเชิญกันที่ครับบนเวทีโอ้โหใส่กันสนุกนะอย่างนี้ นะครับ กรรมการนี่มีโอกาสกดไฟหมายเลขห้าหรือเปล่านะ
โอ้ยกแรกนี่เน้นหนักหนักแรงแรงทั้งคู่เลยครับ
ถึงเงินครับวันนี้ถึงเงินเลยครับ นี่ครับทีมงาน จากจันทเพชรบ้านกรวดก็เชียร์ธนูทองเหมือนกันครับ ธนูทอง จากทีมงานสายโทหกใต้จันทเพชรบ้านกรวดแล้วก็ทีมงานจากบ้านคลองเจริญนะครับในมดกาบแจงนะครับก็เชียร์ที่ธนูทองเอาแขนสูงหน่อยครับระวังกระจับด้วยครับกดแล้วก็ตีครับกดแล้วก็ตีด้วยขวาแขนไทยแต่ ตอนนี้ก็เริ่มมีอาวุธหลากหลายขึ้นนะครับชกไม่กี่ไฟครับ เส้นแดงนี่ก็มีกวนอูครับเขยไก่ยักษ์เขยอุบล รวมถึงเพชรสายชน ร่วมดูแลแล้วก็ประทิศทิศลืมนะครับ ธนูทองนี่ก็ฟ้าปกปูโลก พนมทองอ้าวดูครับดูจังหวะนี้ดูว่าใครจะน็อกใครครับมีโอกาสนำน็อกกันได้สูงทีเดียวครับ แล้วก็ตีแบบเนียนๆล็อกแล้วแทงด้วยซ้าย
เร่งมากอย่างนี้ต้อง ต้องบริหารพละกำลังให้ดีนะฮะแต่แผนไทยมีต่อยเลยเสียบด้วยเข่าคืนนะฮะธนูทองก็มีโต้เอาสับศอกสับอาศอกคืนเอาแล้วว่า อย่างนี้ไผ่เป็นไผ่เลยครับบ้านผมก็บอกว่าไผ่เป็นไผ่อ่ะลุกขึ้นมานะฮะ
ไม่ทราบว่าไปโกรธกันมาจากไหนครับคู่นี้ครับ
โอ้โห เจ้า
อนะครับบ้านกรวดนะครับท่านเดินทางนะครับมาถึงแล้วนะครับ คณะกรรมการฝ่ายจัดขอต้อนรับนะครับท่านนายอำเภอด้วยความเคารพเลยครับ ท่านนายอำเภอ บ้านกรวดท่านอำเภอบุญเต็มกเลียพานิชนะครับท่านให้กำลังใจโปรโมเตอร์ผู้จัดครั้งนี้เป็นอย่างมากทีเดียวครับเดินทางมาถึงแล้วครับ
โอ้นี่ถือว่าบ้านกรวดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ ชอบกีฬามวยไทยครับแต่ว่าบนเวทีครับใส่กันมันเหลือเกินครับ
โอ้ เปิดมานี่ยกแรกนี่ใส่กันแรกประเภทว่าไม่มีใครอยู่นะครับ
โอ้ดูครับแทงแต่ละเม็ดแต่ละดอกเอามาแลกกันมากับเข่า
เสียบ
มามา
ต่อย
มา
เอาแล้ว
มากับแข้งมา
แม่
วิทยา
ยอดยอดมวยมหาชนเลยครับ
เออนี่แพ้ไทยแพ้ไทย
แทนไทยนี่ของคนดูไก่ยักษ์เสืออยู่บนนะ
มวยจากนาบัว ครับเจอมวยจากฝั่งบ้านกรวดฝั่งกาบเชิงครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ
ธนูทอง โอ้โหมา เอาเลย
นู่นเลยครับ
แทงไทยซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายแลกกันเอามา
เอาคืนเอาคืนมา เสียบคืนเสียบอีก
โอ้ มา
เสียบอีกตีคืน
โอ้
โอ้โห
อะไรจะเกิดแล้วนี่ครับ มองไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ
เขาโกรธกันมาจากไหนนะครับ
มองไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับว่าใครจะเหนือกว่าใครและใครจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะครับ
อยู่อยู่ที่น้ำมันในถังเรานั่นแหละ
ใช่ครับยกสองนั่นเองวิทยา
ว่า ว่าใครเติมมาเยอะ
ยกสองนั่นเองครับ
ว่าใครเติมมามากว่าใครเติมมาน้อยนะ
เอาละเอาละ โอ้
โอ้โห
เอามัดมัดแทนไทยมัดซ้าย
โอ้โหเข้าไปเข้าไปต่อย
มัดซ้ายซ้าย
ต่อย
ซ้ายเอา
โอ้โห ยาว
เจอบวกเจอสวนล็อกล็อกมาเออ
ตีไม่ได้
จับ จับแล้วตีไม่ได้ครับ
แยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อน แยกสู้กันต่อครับมาไปต่อแล้ว แข้งซ้ายมา
โอ้โดนแล้วก็สะดุด
โอ้โหโดนที
ครับสะดุดโดนทีบหมอนยังหลับโอ้โหแผนไทยตีไม่ดีครับ อ้าวเตะซ้ายต่อยซ้าย เอาปัดซ้ายมาไอ้ศอกซ้ายไม่โดนโดนเข่าโดนเข่าสวน
โอ้โห เสียบโอ้โห
เอามาแลกกัน
ชุดนี้นะ
ถือทองจับตีได้ไหมโอ้ น้ำมันเป็นไงครับน้ำมันจะหมดก่อนหรือเปล่าครับหมดก่อนห้ายกหรือไม่ครับ
แยก แยกสู้สู้กันต่อนะครับ
พี่แดง พี่แดงพี่แดงครับเชิญที่ล็อกผู้บรรยายด่วนครับพี่แดงพนมดงรักครับด่วนเลยครับพบเสียบอสด่วนครับ
โอ้โห โอ้โหแต่ละคู่ยี่ห้อเสียชาติกระสังเลยครับ
โอ้เล็กและเล็กอีครับคนนี้มาปรับและเหมาะสมครับ
อ่ะ ไม่ ไม่ไม่ต้องไม่เลงครับ
ครับปรับและเหมาะสมเดียวครับ
คนคนทำอะไรดีมันก็ดีดีไปหมดนะครับ
อ้าวทีพับในเจอ
เอาแล้ว
ต่อยซ้ายเอาซ้ายเจอเข่า
มาเลยครับ โอ้ โหเจ้าพระคุณ
เข่าเจอเข่า โอ
แล้วจะจ้บยังไงแล้ว
แต่ละลูกแต่ละดอกนี่กดแบบเน้นๆหนักๆเลยทั้งนั้นเลยครับ
แล้วจะจบแบบไหนล่ะ
ยังไม่รู้ครับเรื่องการจบนะครับต้องดูโอ้ย
โอ้โห อ้าวหมดยกสองครับ
หมดยกนะครับ
อย่างยอดมาเลยครับ
กลับเข้าสู่สนามครับบนทีในยกที่สามนะครับ นี่ครับแดง นี่แทนไทยสิบคนดูนะครับ นี่จากตำบลลำพูแต่มาซ้อมที่โคกกระเพลินตำบลระโบอำเภอเมืองสุรินทร์ นี่รองสายชนนะฮะ นี่เป็นผู้ดูแลควบคุมการฟิตซ้อมกันในขณะเดียวกันที่ นี่น้ำเงินนี่เจ้าธนูทองก็ทีมงานของ พนมทองสิทธิ์สวปนะฮะ ดูครับไปครับเข้าไปต่อยเลยสับด้วยศอกครับธนูทองนะ เสียบคืนครับแทนไทยศอกมาหนักไป โอ้อย่างนี้ ใครหมดนะครับ จะดูว่าน้ำมันในถังใครเหลือมากใครเหลือน้อยเนี่ย
โอ้ผลงานของเสียชาติกษัตริย์นี่ครับ ประกบประกบต้องบอกว่าประเภทของแปลกครับ นี่เอาของแปลกมาเจอกันครับอาจารย์ลูกชียา
มาดูว่าคู่นี้นะฮะไม่ได้คิดนานเลยฮะ ไม่ได้คิดนานเลยครับแบบนี้แข้งขวาเลยฮะเอาโดนขวาไปหยุดไปเหมือนกันครับแทนไทย มันอยู่ที่ใจครับอย่างนี้นะใจใครเสริมใหญ่เลย เสริมไม่เสริมจะรู้นะฮะนี่เก่งหมัดซ้ายไปแล้วครับแทนไทยกลับมาช่วงไปซ้ายลำตัวเล่นเป้าใหญ่ครับแต่อัดไปที่หลิงยุ้งข้าวอีกครับสวนคืนมาสวนกันนะเอาคืนไปให้มาให้คืนโอ้โห
โอ้ยังผมยังดูมวยถ่ายทอดทีวีครับคู่นี้ครับ ยังมาดูมวยถ่ายทอดทีวีครับโอ้โห
เหมือนกับยกลุมพินีตู้เจ็ดสีมาอยู่ที่นี่ นี่โอ้ถ้าไปชกวันนี่โบนัสแตกแน่ครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่วันลุมพินีนะเดี๋ยวนะอันนี้วันบ้านกรวดนะฮะ
โอ้วันบางกรวดของชมรมกำนันพี่บ้านโอ้โห
ที่
โอ้โหตังทุกตังครับยกสาม
ดูครับดูครับ
โอ้
อ่ะแยกก่อนนะครับแยกก่อน
ห้ามหยุดห้ามหยุดห้ามหยุดครับ
หยุดไม่ได้ครับ ถ้าน้ำเงินหยุดผู้โดยสารที่มาจากนู่นครับความเจริญบ้านกรวดสิบพนมทองนี่หยุดไปด้วยนะครับ อ้าว โอ้เจ้าคุณ อ่ะ เอาเล่นลำตัวเล่นเป้าใหญ่ครับแทนไทย โอ้โหเด็กคนนี้ครับ ดื้อซะเหลือเกินนะฮะ
โอ้ใจใจมันเกินร้อยครับใจมันเกินร้อยทั้งคู่
โอ้โห โดนเยอะนะ
อ่า เสียลงหน่อยครับไปเล่นต่ำๆหน่อยครับคุณกระโดด
ดูดูว่าต่างฝ่ายต่างหมดนะ
ยุบ
ดูว่าต่างฝ่ายต่างหมดแต่อยู่ที่ใจเท่านั้นแหละ
พอ พอยุบพอหมดก็โดนสิครับโดนครับบำรุงมาไม่ไม่ไม่ถึงน้ำมันไม่ไม่ถึงบ้านกรวดแล้วก็ยุบเลยครับอ่าฮึดเป็นเฮือกเฮือกครับฮึดเป็นพักพัก เออมีฮึดตามเสียงเชียร์ ต้องฮึดนะครับธนูทอง แดนไทยนี่ก็ เอามาให้หมดเลยอย่าเก็บไว้อย่าไม่ได้ยกสี่ครับเอาเต็มที่ อ่าเพียงเสิร์ฟได้ครับอยู่ที่อาวุธ เอากันให้ชัดๆเลยครับ ยกสี่ครับ
ใช่มันหายเด้อ
บอลกับลีโอยาพารา จีน้ำเงิน กับทางด้านแดงก็ รองเพชรสายชนครับเพชรสายชนกับพิมพ์รามรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลลำดวนกระสังบุรีรัมย์ ลุ้นอยู่ครับ กับการนนทองชื่นกับกวนอูนะครับ เขยกายะมวยนะครับอุบล เออเอาดูครับ เป็นเป็นพักๆครับหนึ่งหมื่นครับ
อย่างนี้
เร็วครับหนึ่งหมื่น
อย่างนี้ใคร อย่างนี้ใครหมดนะครับแบบนี้นะ
ท่องไว้เลยครับหนึ่งโอ้โห
มี
ธนูทองต้องท่องหนึ่งหมื่นครับ
โอ้โห ซ้าย สวนด้วยขวา
เต็มที่ต้องเต็มที่มีเงินใส่ให้หมดเลยครับเฮ้ยมาเลยครับ แฟนๆก็ยังยังให้กำลังใจอยู่ครับ พร้อมที่จะเชียร์ แดนไทยครับเอา
โอ้โหโดนครับ
ธนูทองเตะขวา สาดแข้งขวาเพียงเอาแดนไทยเตะซ้ายหลุดพอหลุดก็โดน
หลุดโดนอีกครับ ไปยืน ไปยืนรับไม่โดนนะ
ดอกสองดอกก็มีผลเหมือนกันครับหนึ่งหมื่นนี่เลยครับ
ไป ไปชิงออกจังหวะแล้วโดนเลยครับด้านของแทนไทยนะ
ธนูทองถือว่าหนึ่งหมื่นครับ
ต้องเดินนะฮะ
อ่าธนูทองตีบแทนไทยเตะไม่โดนอ่าธนูทองมีตัดล่างครับเตะกลางล่างอ้าวออกเลยครับชัดเจนเลย อ้าว
โอ้โห
ขวา พอได้ครับขวาดอกนี้ซ้าย
ซ้ายอีก โอ้โห
โอ้แทนไทยเตะหลุดพอหลุดก็โดน
อย่างนี้
อ่านี่เอา
โดน
โอ้โห
โดนไปสี่ห้าเมตรนี่หยุดไปเลยครับแต่นักของแทนไทยเนี่ย
โอ้ โห แดนไทยครับยุบไม่ได้ครับ
โอ้
ธนูทองเตะซ้าย
โห โดนทั้งยก
แดนไทยเตะเตะมาโดนโดนสวนด้วยเข่าเข่าซ้ายเสียเข้าไป
เอาละ คลื่น คลื่นแทนที่จะสงบนะ กลับมีแรงฮึดขึ้นมาอีกนะ
อ้าว
โอ้โหโดน โดนทั้งยกนะ ไปคิดอะไรกันนะของแทนไทยนะ
เอาละเอาละ
เอา
แดนไทย
ได้เวลาคืนมากนะ
ต่อยซ้าย
ได้เวลาคืนมากนะ
เตะข้างในเอาโดนโดนตรงเสียบโอ้โห
เข้าไป
ครับ นี่คนละยกหรือเปล่าครับคนละยกหรือเปล่าครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มวยไทยไก่เดือยบักมวยกล้วยปิ้ง เอาต่อย
แต่ไทยต่อยซ้ายอ้าวโดนเข่าของธนูทอง
ซ้าย โอ้ ต้องกอดเลยนะอย่างนั้นของแทนไทยเลย
โอ้โหกระทุ้งด้วยซ้ายมาครับ ยาฉีดของมอนนะครับ เอ่อลีโอยาพาราย มีผลหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่เอาฮึดมาแล้ว
ยังมีฮึด
ฮึดไทยแทนไทยฮึดมาแล้ว
ยังมีฮึดมาเลยครับ
โอ้โห
จบยกสี่ครับ
งานป่าด้วยงานใหญ่ ยกสุดท้ายคู่นี้ถูกเลย
มาแล้วครับ ยกสุดท้ายเลยอ้าว แทนไทยทำยกนี้มีคึกนะ โอ้โหอ้าวยังอยู่ยังอยู่ครับ คลื่นยังไม่สงบเอาโดนครับ
เอาละเอาละนาทีนี้สำคัญ ธนูทองจับแล้วก็ตีกระทุ้งด้วยซ้าย อ่าเจ็บแล้วโหกระแบนบอลลีโอยางพาราชี้อยู่ครับอ้าวแต่ไทยกระโดดเตะครับแม่พยายามจะเดินตอนนี้ว่าเดินเดินเอาเดินไปโดนครับโดนเข่าโอ้ธนูทองเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วก็ล็อกแขนเลย เข่าซ้ายแล้วก็ล็อกแขนไปก่อน แต่ไทยเดินต่อยซ้ายอ้าวโดนเข่าซ้ายกระทุ้งมาเดินโอ้ กำปั้นซ้ายแต่เข่าของทางด้านธนูทองนี่เริ่มครับเข่าซ้าย มัดมัดมาเรื่องสุดท้าย โอ้นี่กระดูกล้วนๆประสบการณ์นะ ประสบการณ์ก็มีส่วนเยอะเลยครับประสบการณ์บนผืนผ้าใบ แทนไทยเด้งด้วยซ้ายเบาๆโอ้โหอ้าวพูดทำไมน้องเงินเชิญได้ครับเพชรพนมทองสิบพนมทอง เชิญครับมวยบ้านคลองเจริญแนวพุทธกับเดินขึ้นมาด่วนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นธีรพัฒน์ทหารที่เปิด เตรียมพร้อม standby ไว้เลยครับ ยกสุดท้ายยกห้า อีกเฮือกหนึ่งครับ โอ้ เสียจุงครับ คุณสากลชนบุตรเตรียมแล้วครับเตรียมแบงค์แล้ววันนี้
อยู่ไม่ได้เลย
เตรียมแบงค์มาแล้วครับเสียจุง
เห็นมวยสนุกสนุกก็อยู่ไม่ได้เลยครับเสี่ยจุกเนี่ย
ครับ คนตัวเล็กใจใหญ่วันนี้ก็เตรียมมาโดยตรงเลย
คนเล็ก
ครับมาสร้างสีสัน
คนเล็กหัวใจโตนะฮะ
จากบริษัทพันกลางราชบุรีครับ สีจงวันนี้มาพร้อมกับแดงพนมดงรัก ที่มาจากจิตเมืองนนท์ ดาบรวยประพลชัยครับโอ้โห อ้าวรอเสียงระฆังครับวันนี้รอเสียงระฆังครับ โอ้ยสามยกนี่คนละเรื่องครับ รอผล จากกรรมการอาจารย์กระเจนจำจิตรับและชูไปที่น้ำเงิน